สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพร เมธีสกุลกาญจน์ค่ะ วันนี้ก็มาเข้าครัวกันเหมือนเดิมนะคะ แกงส้มดอกแคนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะแกงเราก็นำดอกแคนะคะมาเด็ดเอาเกสรสีเหลืองๆแบบนี้ออกก่อนนะคะ เพราะจะทำให้มีรสขมนะคะ เราก็เด็ดออก เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแกงกันเลย ก็จะมีพริกแกงส้มนะคะ น้ำส้มมะขามเปียก วันนี้สมพรจะแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็ใช้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจเราชอบเลยจ้า ที่แรกจะแกงใส่ปลาสดนะคะ คนกินบอกว่าขี้เกียจเลือกก้าง ก็เลยแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้ากะเอานะคะ ดอกแคเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำแล้วเราก็ใส่พริกแกงส้มลงไปเลยนะคะ ละลายกับน้ำให้เข้ากัน พริกแกงส้มอันนี้นะคะ สมพรก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้ตำเองนะคะ เราจะปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ดอกแค ตั้งน้ำให้เดือด นี่นะคะ ละลายแบบนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ พริกแกงส้มอันนี้จะแดงมากๆเลย สีสวยน่ากินนะคะ แกงส้มนะคะ ก็อร่อยมากเลย สมพรเองก็ชอบกินนะคะ แกไข่หัวลมนำมาผัดใส่ไข่ก็อร่อยมากๆเลย เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่สมพรนะคะชอบ รสเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานนะคะ ชอบรสไหนเราก็ปรุงแบบนั้นนะคะ ก็เป็นแกงส้มบ้านๆนะคะ ดอกแคก็หาได้นะคะ ตามบ้านนะคะ บ้านน้องสาวช่วงนี้ออกดอกเต็มต้นเลยกินไม่ทันนะคะ ร่วงหล่นลงมาเต็มเลย นี่จ้าเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ใช้กระป๋องเดียวนะคะ วันนี้ สีสวยมากเลย กลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่ดอกแคนะคะ ดอกแคก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย แก้ไขหัวลม แล้วก็ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็แกงดอกแคกิน ช่วงนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ ร้อนอย่างเดียวเลย แล้วก็ยังช่วยในการขับถ่ายป้องกันท้องผูกด้วย นี่จ้า เดือดแล้ว กลิ่นหอมมากๆเลย ปลากระป๋องนะคะ สมพรก็ใช้ทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ได้บดให้ละเอียดนะคะ ชิมรสเลยจ้า ได้รสแล้ว เราก็จะใส่ดอกแคเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ เติมส้มมะขามลงไปนิดนึง เราก็ใส่ดอกแคลงไปเลยจ้า ดอกแคอันนี้นะคะ จะมี สีชมพูนิดๆนะคะ นี่จ้า เยอะมากๆเลยนะคะ ดูแล้วก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวโดนความร้อนดอกแคก็ จะยุบลงไปนะคะ แต่กลิ่นหอมมากเลยนี่ แกงส้มดอกแค สีแดงมากๆเลยนะคะ พริกแกงอันนี้นะคะ อร่อยด้วยเจ้าประจำเลยนะคะ ที่ซื้อมานี้นะคะ ปลากระป๋องเป็นตัวๆเลยจ้า แกงไส้ปลาทู แกงไส้ปลาสด อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับ ดอกแคแกงส้มนะคะ ก็เป็นผักบ้านๆที่เราหากินได้ง่ายนะคะ มีประโยชน์ด้วย ใครชอบกินบ้างเอ่ย วันนี้สมพรก็มาแกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋อง นี่จ้า กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มดอกแคกันนะคะ บ้านใครมีดอกแคก็นำมาแกงส้มก็ได้นำมาผัด ใส่ไข่ใส่น้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริก อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้ว เสร็จแล้วจ้า ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานกันนะคะ กินร้อนๆอร่อยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยน่ากิน ปลากระป๋องเป็นตัวๆเลยนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอาหารอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ